เคลมฟรีค่าซ่อมศูนย์บาท นะครับคันนี้เป็นรถนะครับที่ลูกค้าซื้อจาก Mercedes Perfect ไปนะครับอยู่ในการรับประกัน ในการการันตีนะครับเคลมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สิ่งที่ลูกค้าแจ้งมาในส่วนของนะครับคันนี้รับเข้ามาเคลมนะครับในส่วนของ ช่วงล่างนะครับ ผิดปกติในการขับหรือในการใช้งานนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับมีเสียงหอนนะครับขนาดวิ่งใช้ความเร็วประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิ่งที่พบเจออีกอย่างหนึ่งนะครับฐานกรองน้ำมันเครื่องสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองเจ็ดหนึ่ง อี โว นะครับก็เป็นปัญหาอยู่แล้วในรุ่นนี้นะครับที่หลายๆท่านพบเจอในการรั่วซึมของฐานกรองของน้ำมันเครื่องนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมีการแก้ไขนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของตรงนี้นะครับด้านหน้าเราพบเจอในส่วนของโช้คอัพด้านหน้านะครับที่มีการเสื่อมสภาพนะครับก็ได้นะครับทำการเปลี่ยนนะครับรวมถึงบริเวณด้านหลังนะครับ มีเสียงหอนเกิดจากลูกปืนล้อนะครับเสื่อมสภาพนะครับก็มีการเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับที่แจ้งไป มีการซึมของน้ำมันเครื่องบริเวณใต้เครื่องยนต์นะครับอันนี้เราเปิดแผงปิดเครื่องด้านล่างออกมาก็พบเจอว่ามีคราบน้ำมันนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตามจริงแล้วนะครับรถพร้อมส่งมอบในการกลับคืนสู่เจ้าของเก่าแล้วนะครับที่อยู่ในการรับประกันคันนี้นะครับที่ได้ซื้อจากเราไป แต่สิ่งที่พบเจอนะครับจากการตรวจวิเคราะห์ของนะครับระบบคอมพิวเตอร์สตาร์แล้วนะครับ เกิดความผิดพลาดของนะครับเฟือง camshaft หรือเฟือง advance นะครับคันนี้ก็ เจอในเหตุการณ์นี้พอดีก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวจะนะครับ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับในความผิดปกติของตัวรถนะครับในการสตาร์ทนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงสตาร์ทดูก่อนนะครับ ก็อีก เป็นอีกอีกอีกผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่พบเจอในคันนี้ สิ่งที่พบเจอเลย นะครับสำหรับ อี สองห้าศูนย์ ซี ไอ คันนี้นะครับก็คือ การทำงานของนะครับระบบระบบเฟือง camshaft หรือเฟือง advance เนี่ยผิดปกติแล้วองศาของเฟืองเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับที่สำคัญนะครับหลังจากเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ยที่เราพบเจอเนี่ยมีไฟลูกเครื่องหรือไฟ check engine โชว์แล้วด้วยตอนนี้นะครับ จุดนี้นะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ จุดที่เจอนะครับ ก็คืออยู่ในบริเวณนี้นะครับที่เรียกว่าเฟือง advance ในเครื่องยนต์ สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ อยู่ในบริเวณนี้ด้านในนะครับจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับการทำงานก็คือฝั่งนะครับ แคมไอดีแล้วก็แคมไอเสียนะครับ บริเวณด้านในก็จะทำงานด้วยระบบนะครับเป็นเฟืองแล้วก็นะครับการทำงานคือผ่าน ผ่านโซ่นะครับบังคับเฟืองนะครับให้หมุน ในรอบของเครื่องยนต์ ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับในการเปลี่ยนนะครับอยู่ในการรับประกันเช่นเดียวกันครับค่าซ่อมศูนย์บาทเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับทำการเบิกอะไหล่เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับรวมถึงเช็คความเรียบร้อยในทุกจุดก่อนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับหากเจอสิ่งไหนที่นะครับเกิดความผิดพลาดหรือมีสาเหตุในการที่ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ อายุการรับประกันนะครับรถที่ซื้อจาก Mercedes Perfect ไปจะมีตั้งแต่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีไปจนถึงสามปีเลยนะครับอยู่ที่ท่านเลือกการรับประกันนะครับอยู่ในระยะเวลาข้อกำหนดตรงนี้เคลมฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์บาทนะครับ หลายท่านถามว่าหมดอายุการรับประกันแล้วนะครับสามารถ service ต่อที่ Mercedes Perfect ได้ต่อหรือไม่ยินดีครับ ในส่วนของตรงนี้หากหมดการรับประกันแล้วนะครับ ฟรีค่าแรงตลอดนะครับจนกว่าท่านจะขายรถคันนั้นหรือจะไม่ใช้รถคันนั้นแล้วนะครับในส่วนของค่าอะไหล่นะครับเรามีค่าอะไหล่ในราคาที่พิเศษกว่านะครับก็อยากดูแลให้ทุกท่านนะครับในส่วนของ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าของ Mercedes Perfect นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนต่อไปนะครับในการเปลี่ยนคันนี้นะครับหลังจากรับกลับไปใช้งานแล้วนะครับ จุดไหนที่เกิดการเสียอีกเคลมฟรีต่อนะครับ อยู่ในการรับประกันตรงนั้นนะครับก็เคลมฟรีในทุกจุดเลยนะครับ หากเกิดข้อสงสัยใดๆนะครับในการเคลมหรือในการรับประกันอะไรทุกชิ้นของ Mercedes Perfect ติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง Mercedes Perfect วี อาร์ Family.